สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผู้เล่นที่เล่นเกม Ragnarok Mobile ทั้งหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok M Eternal Love นะครับ หรือ Ragnarok X Next Generation นะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับภาษี E Service นะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ทางรัฐบาลไทยได้มีประกาศออกมานะครับว่าจะเก็บภาษีอิเล็กทรอนิกส์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี้ยจากผู้ให้บริการต่างประเทศนะครับ เกี่ยวกับเทคโนโลยีหรืออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ เช่น เอ่อ Apple Google Facebook Netflix แล้วก็สตรีมมิ่ง แล้วก็อีกมากมายนะครับที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์หรือเทคโนโลยีต่างๆนะครับ เพราะขอเกริ่นก่อนละกัน เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาเราก็ไม่เคยเก็บภาษีอะไรเขาเลยนะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี้ คือเขาเข้ามาเอาเงินคนไทยไปได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ ทีนี้เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่มีผลกระทบต่อระบบเกมนะครับ เกมที่เอ่ออยู่ภายใน Apple Store หรือ Google Play หรือ Streaming นะครับ แต่อันนี้ผมขอพูดในฝั่งของเกม Ragnarok Mobile อย่างเดียวละกัน ก็เกริ่นก่อนว่าภาษี E-Service เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คือมันก็ได้มีการเอ่อเก็บ เก็บแล้วนะครับ เก็บภาษี E-Service กับผู้ให้บริการอิเล็กทรอนิกส์หรือเทคโนโลยีเนี่ยเอ่อในต่างประเทศมีเก็บแล้วนะครับ ก็ประมาณเบื้องต้นก็ประมาณ สิบ ประเทศนะ เท่าที่ผมรู้นะครับสำหรับประเทศไทยก็เพิ่งมาประกาศทางการในปีนี้นะครับ สองห้าหกสี่ นะครับ ว่าจะมีการเก็บ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยรัฐบาลชุดปัจจุบันนะอ่ะ ทีนี้เรามาดูว่าภาษีอิเล็กทรอนิกส์มันจะมีผลกระทบอะไรกับเราบ้างนะครับสำหรับเกม Ragnarok Mobile นะครับ ที่ได้รับผลกระทบก็เพราะว่าเอ่อแอปพลิเคชันนั้นของเกมก็ได้เอ่อลงในเอ่อ Store ของ Apple แล้วก็ Store ของ Google นะครับ ก็คือเอ่อ Apple Store แล้วก็ Play Store นะครับ ซึ่งทั้งสองค่ายนี้นะครับ เป็นบริษัทจากจากต่างประเทศนะครับ ดังนั้นก็ เอ่อมีผลทำให้เอ่อทางประเทศไทยต้องเก็บภาษี e-service เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างเป็นทางการนะครับ เพราะว่าเป็นบริษัทจากต่างประเทศนะ ผลกระทบที่ได้รับของผู้เล่นแน่ชัดเลยนะครับ ราคาสินค้านะครับ ที่เป็นการซื้อขายเอ่อด้วยด้วยสกุลเงินบาทนะครับ ที่ใช้สกุลเงินบาทในการซื้อขายนะครับ ก็จะบวกบวกราคาเพิ่มขึ้นไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ บวกราคาเพิ่มขึ้นไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ก็ต้องขออธิบายนิดนึง เดี๋ยวผู้เล่นสงสัยนะครับ ว่าทำไมคำนวณแล้วราคามันสูงกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้คือต้องบอกว่าให้ผู้เล่นนำราคาเดิมสมมติราคา สามพัน นะครับ บวก แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวกเข้าไปแล้วและผู้เล่นอย่าลืมบวกอัตราอัตราค่าแลกเปลี่ยนเงินบาทกับ ยู เอส ดอลลาร์ด้วยนะครับ อย่าลืมเด็ดขาด ซึ่งปัจจุบันค่าเงินบาทจะอยู่ที่เอ่อสามสิบสี่ บาทถึง สามสิบห้า บาทต่อ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ดังนั้นการคำนวณค่าใช้จ่ายราคาสินค้าภายใน store ของเกม Ragnarok Mobile มันจะสูงกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ ก็เพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องกันนะครับว่า ถ้าคุณจะคิด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ คุณต้องบวกอัตราค่าแลกเปลี่ยนเงินบาทเข้าไปด้วยนะครับ อย่าลืม เพราะไม่งั้นคุณจะได้ราคาที่ต่ำกว่าความเป็นจริงและไม่ถูกต้องนะอ่ะทีนี้เรามาทำความเข้าใจภาษี e-service อีกสักนิดนะครับ อันนี้จากบล็อกแท็กเอ่อจากบล็อกภาษีข้างถนนนะครับ ก็ไปเอารูปเข้ามาใช้อ่ะภาษี e-service ตามนี้นะครับ ก็จะเป็นบริการทางอิเล็กทรอนิกส์ อิเล็กทรอนิกส์แพลตฟอร์มนะครับ แล้วก็จะมีการนำเสนอตัวอย่างธุรกิจ e-service นะครับ ก็คือโฆษณาดูหนังฟังเพลง ตัวกลางขนส่ง e-commerce นะครับ แล้วก็อีกมากมายนะครับ ที่เอ่อเราได้รู้จักในปัจจุบันนะครับอ่ะอันนี้ก็สรรพากรนะครับ ข่าวข่าวสรรพากรที่ดันกฎหมายเก็บแวตผู้ให้บริการ e-service ต่างชาตินะครับ ก็ตามนี้นะครับรายละเอียด แล้วก็จะมีตัวอย่างด้านล่างนะครับที่เป็นประเทศ ประเทศที่เก็บ ภาษี e-service ต่างชาติแล้วนะครับ ก็จะอยู่ อยู่ที่ เก้า ประเทศนะครับ ก็จะมีเกาหลีญี่ปุ่น นะครับ มาเลเซีย ออสเตรเลีย ไต้หวัน อินโดนีเซียนะครับ ก็จะมี เก้า ประเทศนะครับที่เก็บภาษีแล้ว อ่ะทีนี้เรามาพูดถึงเกี่ยวกับภาษี e-service เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเกม Ragnarok M Eternal Love นะครับ Ragnarok M Eternal Love นะครับ ปัจจุบันก็ได้มีประกาศประกาศทางการแล้วนะครับ ทางหน้าเว็บไซต์เกี่ยวกับการ เก็บภาษี e-service เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของประเทศไทยนะครับ แล้วก็จะมีตุรกี แล้วก็บาฮามัสนะครับ ก็จะมีผลทำให้เอ่อราคาสินค้าภาย เอ่อของผู้ใช้ งาน เอ่ออุปกรณ์ของ Apple นะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad นะครับ iPad mini นะครับ เมื่อเมื่อคุณใช้เล่น Ragnarok M Eternal Love นะครับ หลังจากการปรับราคาแล้วเนี่ย เอ่อคุณก็จะซื้อสินค้าในราคาที่สูงขึ้นจากเดิมสมมติซื้อ สามพัน นะครับ หลังจากปรับแล้วก็อาจจะเป็น สามพันเจ็ดร้อย เป็นต้นนะครับ ส่วนของ Google Play นั้น Google Play หรือ Play Store หรืออุปกรณ์ Android ทั้งหลายอ่ะ ก็จะยังไม่ได้รับผลกระทบในตอนนี้นะครับ ก็ให้รอติดตามข่าว เร็วๆนี้นะครับว่า Android จะปรับกันตอนไหนนะครับ อ่ะในส่วนของ ของเกม อาร์ โอ เอ็กซ์ นะครับ Ragnarok X Next Generation ก็มีประกาศเช่นเดียวกันทางหน้า Facebook Fanpage นะครับว่า เอ่อ App Store ได้ ได้ขึ้นภาษี เอ่อ เอ่อ App Store นั้น คือได้รับเรื่องการขึ้นภาษี e-service เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของประเทศไทยนะครับ ก็ต้องทำให้ราคาสินค้าภายในเกม ของผู้ใช้งาน เอ่อ iPhone iPad นะครับ iOS เนี่ย ต้องมีราคาสูงขึ้น นะครับ ก็อย่างที่บอกไปคือซื้อ สามพัน ก็อาจจะ จ่าย สามพันเจ็ดร้อย นะครับ ก็เป็นราคาที่เพิ่มขึ้น ทีนี้ ทาง ทาง อาร์ โอ เอ็กซ์ เนี่ยเขาก็มีการแจ้งขึ้นมาว่าเอ่อเขาเข้าใจนะครับว่า เรื่องเอ่อการปรับเลยเนี่ยมันก็จะมีปัญหาต่อผู้เล่นนะครับ ดังนั้นเขาก็จึงได้จัดโปรโมชั่น โปรโมชั่นขึ้นมานะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ตุลาคมถึง สามสิบ ธันวาคมนะครับ เพื่อให้ผู้เล่นปรับตัวนะครับ เป็นโปรโมชั่นการปรับตัวนั่นแหละนะ ก็คือว่า คือสมมุติว่าผู้เล่นซื้อ ซื้อ diamond มาราคา สามพันเจ็ดร้อย นะครับ ก็ หลังจากซื้อแล้วผู้เล่นก็จะได้โบนัสทบไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับในรายละเอียดของหน้า Facebook เขาก็ จะแจ้งชัดเจนนะครับ เนี่ย ซึ่งส่วนต่างของราคาที่ นะครับซึ่งส่วนต่างของราคาอาทิตย์ในเรท สามพัน บาทเดิม ปรับตัวเป็น สามพันเจ็ดร้อย ในปัจจุบันเราจะมอบโบนัสสมนาคุณให้ เก้าพันแปดร้อย ไดมอนด์นะครับ ผ่านทางช่องจดหมายในเกมภายหลังนะครับ นั่นก็คือว่าทีมงานของ อาร์ โอ เอ็กซ์ เนี่ยเขาก็ พยายามจะเข้าใจผู้เล่นแหละครับ พยายามเข้าใจผู้เล่นว่าปัญหานี้คือ คือมันเร็วเกินไปสำหรับผู้เล่นอะที่จะต้องมาแบกรับตอนนี้นะครับดังนั้นเขาก็ จึงจัดโปรโมชั่นออกมาเพื่อให้ผู้เล่นสบายใจแล้วก็มองว่า มันคุ้มค่านะครับในการจ่ายเข้าไปนะครับ อ่ะ ก็หวังว่าผู้เล่นทุกคนก็น่าจะทราบรายละเอียดเกี่ยวกับภาษี e-service นะครับ ที่ทางประเทศไทยเก็บขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เอ่อมันก็จะมีผลกระทบต่อผู้เล่นโดยตรงแหละแต่ หลายๆเกมนะครับเท่าที่ผมดูนะครับก็ พยายามดูแลผู้เล่นนะครับ ให้มากที่สุดนะ อย่างเช่นบางเกมเนี่ย เอ่อขอยกตัวอย่างเกมบางเกมใน iOS เนี่ย ค่ายอื่นนะครับก็จะไม่มีการปรับขึ้นนะครับ ไม่ไม่มีการปรับขึ้นเร็วๆนี้แน่นอนแต่ในอนาคตอาจจะมีการปรับขึ้นนะครับก็ให้ตรวจสอบกันให้ดีแล้วกันแล้วก็ Steam Steam เนี่ย Steam ก็จะไม่มีการปรับขึ้นนะครับ Steam ก็จะไม่มีการปรับขึ้นคือหลายๆค่ายก็ ใช้ยุทธวิธี ของตัวเองนะครับเพื่อ เพื่อครอบครองใจผู้เล่นคนไทยไว้นะครับดังนั้น อนาคต อาจจะ มีอีกมากมายนะครับที่ ต้องเปลี่ยนแปลงราคานะครับ เพื่อรองรับภาษี e-service เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ขอให้เตรียมตัวกันให้พร้อมนะกับการรับมือตรงนี้นะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ก็มาพูดคุย เกี่ยวกับภาษี e-service คร่าวๆนะครับให้ให้เข้าใจกันตรงนี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่มาติดตามรับฟังกันนะครับในวันนี้นะครับแล้วก็มาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ